ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็ อยู่กับผม LEO EXZENFIRE อยู่แล้วก็ ห่างหายกันไปนานกับการนั่งรถสิบล้อ ตอนนี้ผมอยู่ที่ นั่งรถสิบล้อของบริษัท ท่าทรายรุ่งอรุณนะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่ก่อนผมเคย มาถ่ายทุกคนอยู่ กับรถ ขนยาง บริษัท ท่าทรายรุ่งอรุณเคยมีคลิปอยู่ให้ทุกคนไปค้นหาเอาแล้วกันนะนี่ก็จะไปส่งหินหรือส่งทรายนี่แหละ วันนี้ก็จะไปรับหินหรือรับทรายหรือหินลูกรังอะไรนี่แหละนะผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ วันนี้ก็จะไปที่จังหวัดสุรินทร์ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมแถวนั้นก็ไปได้นะมาถ่ายรูปได้ขอถ่ายรูปได้นะครับนี่ก็อยู่กับรถ คันนี้นะฮะอันนี้รถคันใหม่นะผม ไม่ได้ถ่ายทุกคน อันนี้รถคันใหม่นะ ซึ่งรถคันเก่า ไม่รู้ไปไหนว่าผมไม่ได้ถามลุงผมนะผม ผมก็ไม่ได้ถามแก นะทุกคนนะผมก็ไม่ได้ถามเดี๋ยวผมลงจากรถนะเดี๋ยวพาไปดูภายนอกของรถแล้วกัน <laughs> พาไปดูดีกว่า เดี๋ยว เสาร์เสาร์อาทิตย์หน้าผมก็จะมาอยู่นะผม ผมก็จะมาอยู่ นี่ก็เดี๋ยวรอลุงผมมาก่อนตอนนี้พาแกไปอะไรนี่เลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรตีดๆก็ต้องเสียงสำหรับพวกรถพ่วงอะไรก็ มีอย่างนี้ทุกคัน ก็ต้องใส่ไอ้ เขาเรียกอะไรว่าใบขับขี่ทุกคนเขาเรียกเขาต้องใส่ใบขับขี่ ที่เปิดกูอยู่ไหนวะเนี่ย ขอลงไปข้างล่างแล้วกันเพราะนี้มันมืดเกินอยู่บนรถมันมืดเหลือเกินทุกคน นี่ไงเห็นไหมรถคันใหม่ ที่สาเหตุที่ผมต้องมาลงถ่ายอยู่ข้างล่างเพราะข้างบนมันมืดไง ปิดประตูให้ด้วย แค่นี้ก็จะมืดตายห่าอยู่แล้วนี่นะทุกคนนะนี่นะรถคันใหม่ หมายเลขอะไรไม่รู้นะผมไม่บอกแล้วกัน นะ ไอ้รอลงผมอยู่ ตอนนี้ ถ้าบริษัทเอ่อ ของบริษัท ไม่เห็นหรอกมันมันมืดเกินเออเห็นแล้วเห็นแล้วผมให้ทุกคนดูนะบริษัทท่าทรายรุ่งอรุณนะฮะ ก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้ว่าบริษัทท่าทรายรุ่งอรุณ อยู่ที่ไหนก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ description ให้ก็ได้ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับหินกับทรายแล้วก็พวกปูนผงกับปูนผสมอะไรประมาณนี้นะทุกคน ผมก็ ลุงผมแกน่ะทำงานตั้งแต่ขับรถ ยางมะตอยอ่ะเหมือนเหมือนคันนั้นน่ะที่มีไอเห็นไหม เห็นมือผมชี้ไหมที่มีผ้าใบอ่ะ นั่นแหละ ลุงผมทำ ทำอย่างนั้นแหละ ก็เป็นรถทรงประมาณนี้นะคันแบบนี้นี่ทุกคนนี่ นี่แหละรถทรงคันนี้แหละ ที่ลุงผมทำแต่ก่อน ไม่รู้ว่ารถคันนั้นหมายเลขอะไรผมลืมแล้ว ก็บริษัทท่าทรายรุ่งอรุณเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ description ถ้าใครจะสั่งหินจะสั่งทรายหรืออะไร หรือ พวก เกี่ยวกับหินกับทรายหรือปูนหรืออะไรนี่แหละหรือยาง มะตอยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์และ ลิงก์ เฟซบุ๊ก กับเพจ เฟซบุ๊ก ของบริษัทท่าทรายรุ่งอรุณไว้ให้นะ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาอะไรนะผมแค่โปรโมทให้ บริษัทนี้เฉยๆเป็นบริษัทที่ลุงผมทำงานอยู่ ก็โปรโมทให้สักหน่อยแล้วกันที่ผมอุตส่าห์มาถ่ายคลิปทั้งทีจะไม่โปรโมทให้ได้ไงล่ะ เดี๋ยวผมขึ้นมานั่งรอบนรถก่อนรอลุงผมก่อนแป๊บนึง ก็รถก็จะประมาณนี้นะจำไว้นะทุกคนนะจำไว้นะ ห่างหายกันไปนานไม่ได้กลับมาถ่ายคลิปนานมากเลยผมเนี่ย แต่ก่อนรถส่งยางไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันตรง ตรงนี้ เห็นมือมั้ย นี่แหละผมจะขึ้นไว้ประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อน ออกเดินทางกันได้เลยเย็ดเค วันนี้เราจะไปจังหวัดอะไรครับลุง
ไปสุรินทร์
สุรินทร์ ก็เหมือนเดิม เหมือนคันเก่าเปียบเลย ประสบการณ์เคยมานั่ง รถไปชั่งน้ำหนักก่อนละกัน วันนี้ก็วันนี้ก็ลืมเอาอุปกรณ์มาจนได้นะฮะ ลืมเอาขาตั้งกล้อง กับ โกโปรมาเรียบร้อยเลย รถชั่งน้ำหนักก่อนละกันนะทุกคนนะเดี๋ยวรอก่อนละกัน มาแต่เช้าเช้าตรู่นะฮะเช้าตรู่ เวลาตอนนี้ ตีห้าสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวรอรถชั่งน้ำหนักก่อน คิวแล้วแล้ว <laughs> เอ้ยหมาหมาหมาลุงหมา โอ้โห วิ่งผ่านหน้ารถไปเลย อันตราย โอ้ไม่ได้มานานเปลี่ยนแปลงเยอะเลย บริษัทนี้ ดูชัดๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะอันนี้รอรถกันที่ รอชั่งน้ำหนัก มีทรายอยู่แล้วไง สังเกตดีๆก็น่าจะเห็นอยู่ ใครเจออยู่นั่นมันอ๋อจะ คนขับรถคันนั้นนี่หว่า เออ อันนั้นรถกึ่งพ่วง คันใหม่วะผมไม่เคยเห็นคันนี้เลย น่าจะคันใหม่นะผมไม่เคยเห็นคันนี้เลย นี่รอไอ้นี่อยู่แป๊บนึงนะโอ้ช่าง อันนี้ชั่งน้ำหนักอยู่ ได้ถ่ายน้ำหนักให้ดู ผมไม่ถ่ายให้ทุกคนดูหรอก เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน หนักล่าสุดคือ จานวหน้า ยี่สิบเอ็ดตันนะฮะ รถบ้านไหนสองกิโล มันคงไม่มีหรอก ผมเป็นคนกลัวหมา โอ้โหรถโคตรโยกนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมชินแล้วชินกับจากคันเดิม มาสมัครงานที่นี่ได้นะผม ตอนนี้ก็รับสมัครงานอยู่ รถฉีดน้ำแหละ กับรถบนถนน เดี๋ยวมาเอาทรายกันเลย ผมไม่สามารถมาถ่ายข้างนอกได้นะ บอกไว้เลยสามารถถ่ายข้างนอกให้ทุกคนดูได้หรอก เพราะมันอันตรายเกินไป ในกองทรายนะเดี๋ยวรอทรายเสร็จผมจะมา นี่กันนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยกันตอนเอาทรายใส่รถ ตอนนี้ใส่แม่มาแล้ว ตอนนี้ใส่ลูกอยู่ ใส่เสร็จก็เดี๋ยวจะพาไปชั่งน้ำหนัก นะทุกคนนะ ผมก็ไม่อยากถ่ายติดลุงผมมากเท่าไหร่นะ ก็ ผมผมกลัวกฎหมายนี่ไงตอนนี้ผมยังเด็กอยู่อายุสิบห้าปีเอง ผมไม่อยากไอ้นี่ไงไม่อยากให้กฎผมไม่อยากโดนกฎหมายเล่นไม่อยากโดนปรับห้าแสนใครก็ไม่กล้า แม่งโดนปรับห้าแสนมันจะเอาอะไรจ่ายวะ แต่ผมก็จะฟ้องเพื่อนผมอยู่แม่งเอารูปไปเอารูปผมไป อัปเดตด้วยเอารูปผมไปอะไรอ่ะกวนติไอ อะไรอ่ะบูลลี่ผมอ่ะโดยผมที่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผมอ่ะมันอะไรอ่ะเขาเรียกการบูลลี่นั่นแหละนะ ผมไม่ค่อยชอบอะไรอ่านี่หน้ารถนะ เฮ้ยเห็นลุงผมเหรอเออไม่เห็น <laughs> อ่ะตอนนี้เอาทรายใส่ลูกอยู่ ตอนนี้เราจะไปส่งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยใส่เสร็จก็เดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักกัน โอเคนะทุกคนนะ ส่งรถก็ประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวใส่ทรายเสร็จก็ โอเคน่าจะใส่เสร็จแล้วแหละนะ งั้นผมขึ้นรถก่อนแล้วกัน ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนไป ผมอยากถ่ายติดลุงผมอะโอเคทุกคน น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ ขึ้นไปบนรถกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆโอเค เต็มยังถ้ายินถ้าแมคโครบีบแต่ให้ก็น่าจะเต็มแล้วแหละนะ ตอนนี้กำลังใส่ น่าจะยังไม่เต็มโอเคน่าจะเต็มแล้วแหละไปแล้ว
ไม่รู้ไปถ่ายบ่
ถ่ายนี่ไงครับผม <laughs> โอเคเต็มแล้วงั้นก็ไปกันเลยชั่งน้ำหนักกัน เสาร์อาทิตย์หน้าก็น่าจะเอาอุปกรณ์มาครบอยู่แหละ มันก็จะมีคันมาต่อนู่นใครเห็น สังเกตดีๆแล้วกันในกล้องไม่เห็นหรอกแต่ตาคนน่ะเห็น เอารถไปชั่งน้ำหนักกันเถอะ ดูกันสิว่าจะได้กันกี่ตันจะได้กี่ตัน อืมเสียงแต่ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคถึงที่ชั่งแล้ว ไฟเสียงแดงนั่นแหละเลขชั่งน้ำหนัก นี่ก็เอารถขึ้นไปชั่งก่อน มาผมไปดูแค่นี้แหละ พอดีจะเพิ่มขึ้นมากี่ตัน ตอนนี้เลขยังไม่ชัด สี่สิบร้อย พันหมื่น ประมาณห้าหมื่นห้าร้อย
ห้าสิบตันห้าร้อย ห้าสิบตันห้าร้อย
ห้า ห้าสิบตันห้าร้อยนี่แหละ วันนี้ก็ไปสุรินทร์นะไกลกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวซูมให้ดูอ่ะไอ้ตรงที่รับทราย ไม่ชัดหรอก โอเคประมาณนี้แหละ โอเค น้ำหนักเสร็จแล้วเดี๋ยว เอารถไปรอรับใบน้ำหนักก่อน ข้างรถ เอาไม่เติมน้ำมัน วี พี สอง เติมไม่นานหรอกแป๊บเดียว อ๋อไม่ได้เติมน้ำมันนี่หว่ากลับรถลืม นี่นะรถบริษัท ท่าทรายรุ่งอรุณ ไม่มีรถ รถไถวะน่า โคตรหล่อเลยฮะ นี่บริษัทประมาณนี้แหละมองไม่เห็นหรอกมันมืด เดี๋ยวตอนกลางวันนู่นแหละ มันมีอีก ไปเดี๋ยวผมจะตัดตอนรถออกแล้วกัน ไปออกเดินทางกันได้ แพ้อีกคันก็เป็นแต่มอเตอร์ไซค์นะ โยกโยกครับโยกโยก มันตีไฟเลี้ยวข้างขวานะ ขวาหรือซ้ายผมก็ไม่แน่ใจไปทางขวา นะทุกคนนะทางอำเภอราศีสไล ซ้ายว่างซ้ายว่าง โอเค ไปกันออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์ ไม่ใช่สระบุรีนะ โหอย่างมืด วันนี้ไม่เปิดแอร์แล้วมันหนาว มีกระจกข้างซ้ายไว้นะเพราะอากาศมันเย็น ประมาณ สิบแปดสิบเก้า องศา โคตรหนาว นึกว่าเปิดแอร์ อันนี้มันก็ค่ำมืดๆนะตอนนี้เวลา ห้านาฬิกาสามสิบแปดนาที ก็ประมาณตีห้านั่นแหละ อาจจะโยกเยกหน่อย เพราะรถผมมันรถคันนี้มันเด้งได้อะ โอเคงั้นตัดคลิปไปตอนถึงหน้างานแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดลงทรายแล้ว ลงทรายเสร็จก็น่าจะไปลงหินก็น่าจะไปเอาหินลูกรังต่อแล้วแหละ ผมว่านะ น่าจะประมาณนี้แหละนะ อากาศเย็นสบายแต่ตอนเช้า แต่ตอนประมาณตีห้าเนี่ยอากาศโคตรหนาวเลยของผม โอเคถึงจุดลงทรายแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดู ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยมันถือยากมาก ลงไป จุดลงทรายแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ทุกคนดูแล้วกัน โอเคงั้นผมลงไป เอ๊ะรีบเอาไอ้นี่ขึ้น ไปเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน โอเค ตอนนี้มาส่งทรายที่ อำเภอไหนก็ไม่รู้ผมลืมแล้วทุกคนนะ รถของบริษัทท่าทรายรุ่งอรุณนะ เดี๋ยวหาที่นี่ ผมต้องหาจุดยืนไกลๆหน่อย รถพ่วงนะฮะอย่าอ่านเป็นรถพ่องแล้วกันนะขอ ขออภัยที่มีคำหยาบอย่าอ่านเป็นไอ้นี่นะ ตอนนี้กำลังถอยเอาลูกอันนี้เอาลูกเทก่อนนะไม่ได้เอา เอาลูกเทก่อนตอนนี้ ตอนนี้เขามาลงทรายเดี๋ยว เดี๋ยววันเสาร์หน้ากับเสาร์อาทิตย์หน้าผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกว่าจะได้มาอะไร อันนี้เมื่อวานผมไม่ได้มาพอดีติดธุระหน่อย นี่รถมาลงมันเข้ามาอะไรอ๋ออิฐบล็อก อืมผมต้องบอกแกตลอดเลย อ่าตอนนี้ดำแล้วลงแล้ว ทรายเยอะมา โอ้โหสนิมขึ้นกระบะเลย เดินหน้าเลยเดินหน้า เดินหน้าเลยครับลุง โอเค ไปเลยลุง เฮ้ยติดแกไม่ได้ไม่ไม่ติดลุงผมไม่ให้ติดแกนะเดี๋ยว ลุงแก โอเค ทรายก็เยอะตอนนี้เทลูกก่อนนะค่อยเทแม่ โอ้คนมากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปขนดินลูกลัง ถ่ายไว้เป็น อนุสรณ์ อืมเดี๋ยวมีรถดำคันเล็กมา โอเคเท รูปและหัวรถโคตรโยกเลย ดีนะผมไม่ได้ถ่ายตอนนั่งมากับรถอ่ะ ถ้าผมถ่ายผมคนจะปวดหัวหน้าดูแหละ ไม่ทรายมันออกยากด้วยนะประเด็นนะทุกคน ทำไมกระแทกหนักจริงๆทรายมันไม่ออกง่ายๆ เหมือนกับยางแต่ยะแต่พวก ยางมะตอยมันออกง่ายอยู่ แต่อันนี้มันเป็นทรายไงทรายมันถ้ามันเปียกน้ำแล้วมันแห้งมันก็จะแห้งมันก็จะแห้งติดหลังรถไปเลย ทำไมต้องพูดซ้ำๆด้วย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้แกถอด เดี๋ยวเดี๋ยวถอดลูกก่อน เดี๋ยวให้เดี๋ยวแกะเดี๋ยว โอ้อีกแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยว เดี๋ยวขอตัดไปตอนถอดลูกเสร็จแล้วกัน โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวถอดลูกออกแล้วเดี๋ยวให้แกครับเดี๋ยวให้ลุงแกขับรถนี่นี่ก่อนหัวแบบ ตอนนี้ผมมองแต่มองตัวรถนี่หัวโคตรโยกเลย ต่อตัวลูกเสร็จแล้วก็เหลือแต่ตัวแม่ เหลือตัวแม่ต่อ ทรายก็ขนมาไม่เยอะหรอก ก็ไม่ใช่รถกระบะสูงไง ก็เหมือนกับพวกรถขนยางมะตอยแหละ มันไม่ได้ขนมาเยอะขนาดนั้น โอเคเหลือตอนนี้กำลังจะโทรตัวเทแม่ <laughs> อ่าทุกคนเทไป ผมพยายามไม่ให้ ผมพยายามไม่ให้ปิดหน้าแกเพราะว่า เดี๋ยวมันเดี๋ยวอะไรนี่แหละ ตอนนี้เอาละครับรถรถเด้าครับรถเด้า นี่ โอ้โหมันติดทรายเข้ามาอยู่ อ๋อแกพยายามแบบ เหยียบเบรกให้ทรายมันออกให้หมดนะ อืมเน้นเน้น เน้นเน้น เน้นเน้นเลยนะทุกคน อ่ะ โทษครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคทุกคน ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ถ่ายไปให้ดูตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าอยากใครอยากดูคลิปอีกก็ถ้าอยากให้ผมมาถ่ายก็กดไลค์เลยนะกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคน